สี่สิบห้าเนี่ยสามเนี่ยเลอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้มันขาดไงเพราะว่า
อุปสรรคมันเยอะนะ
ใช่อะไรก็ได้แต่ว่า
นะครับ
ให้แนะนำให้เวลาปลากินมันจะได้แบบมั่นใจในอุปกรณ์มาก
ไปยี่สิบปอนด์กันวันนี้
ครับ
งัดเลยไม่มีต่อหรอกดึงเข้าดิ นั่นแหละติดที่เดิมเลยเมื่อเช้าติดตรงนี้เนี่ย
ลงเรือดีกว่า
ใช่
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
มันข้อเบอร์สิบสี่ง้าง นะครับ อันนี้ต้นไม้เนี่ยเข้างามต้นไม้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวของผมอีก โคตรเท่เลยอะ สายพีอีเรา
ยอดสายพี่อิ๋วดูมือนายฮะ กับตัวปลา
ไอพีอีเล็กเนี่ยไม่ได้กินแน่นะ แต่อยู่ที่นู่นไม่มีอะไรให้กิน
สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมพา ท่านผู้ชม และเพื่อนๆนะครับ มาตกปลาอยู่จังหวัดอ่าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่าอ่างเก็บน้ำ ห้วยสมงนะครับ ก็ตอนนี้กำลังพายเรือเข้าหมายอยู่นะฮะ อ่า มาหมายที่มาวันนี้เป็นหมายเกาะนะครับ ก็เป็นหมายของไต่เมฆนะครับไต่เมฆก็พายเรืออยู่ด้านหลัง ก็ ปลาที่นี่จะเป็นพวกอ่าปลาตะเพียนปลายี่สก
ครึ่งแล้วนะนาย
ปลากาครับ
ถึงหัวโค้งนั่นก็แทบถึงแล้วหรอก
อ่า
หมอตะกับ
ก็มีปลาหมอตะกับด้วยนะตอนนี้ก็พายเรือมาได้ครึ่งทางแล้วครับอุปสรรคตอนนี้ที่เจอคือลมแรงครับเป็นคลื่น ผมมาถึงหมายตอน หกโมงเช้านะครับแต่ตอนนี้เพิ่ง อ่าเป็นเวลาสิบโมง รอคลื่นสงบนะฮะแล้วก็กำลังพายเรือเข้าหมายนะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับว่าทริปนี้น่าจะมีผลงานปลาอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ อ่าครับ เพื่อนๆตอนนี้ผม กับนายได้ ตีคันเบ็ดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเช้า สิบเอ็ดจุดสามศูนย์นะครับก็ เดี๋ยวเราจะ ทานอ่าข้าววันกันก่อนก็ตามสเต็ปเราครับ มาม่าปลากระป๋องฮะ อ่าตอนนี้เพิ่งตีเบ็ดเสร็จครับ
ไม่ตายแล้วไม่ตาย ไม่รู้ เรามีเพื่อนนะ
อ่าปลากินอีกแล้วไม่รู้ปลาอะไรครับผม
เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะ แรงดีซะด้วย
โอ้กระมังใหญ่
โลมานี่
โอ้ กำลังเก็บเบ็ดมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ สายเมธเอาตะเพียนขึ้นมาแล้วตะเพียนตัวแรกของเราครับวันนี้ เฮ้ย สวยงามเลยครับสุดยอดเลย ตัวที่ห้าแล้วครับ อ่าปลาเริ่มเข้านะตอนเย็นๆ ไป อ่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเหยื่อก่อนนี่กำลังเอาเบ็ดขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อครับท่านผู้ชม ครับนี่วันนี้เราใช้เหยื่อ ของไต่ไต่เมฆนะครับ เป็นเหยื่อสูตรอ่า อ่าเหยื่อสูตร ขนุน นี่ครับ
บักมี่ ไม่ค่อยค่อยชอบ
จะมีไต่ไหนบ้างครับที่ พามาลงหมายแล้วก็ช่วยตีเบ็ดช่วยดูเบ็ดให้ด้วยนะนี่ ต้องไต่เมฆไต่เมฆเท่านั้นครับผมนี่ นะนั่งเฝ้าเลยครับผมโอเค เช็คไงเช็คว่าเบ็ดเบ็ดลอยไหม
ครับ
เกี่ยวโฟมแล้วเบ็ดลอยไหม
มาตกปลาเขื่อนแต่ได้กินต้มยำปลาม้านะครับ
<laughs> เตรียมการไว้ครับผมว่ารู้ว่าจะมาแน่นอนแล้วก็ ออกไปหาปลามา
ครับ
หัวใหญ่ไปวะ
ไม่เอาหม้อไม่เอาหม้อนะหม้อใหญ่เลย
เต็มหม้อ หม้อใหญ่หุงข้าวไง
อันนี้ก็หุงได้
อ่ะนี่พอแล้วนี่อันนี้ไว้
อืม
พรุ่งนี้
ไอ้ก่อนก็ได้พรุ่งนี้เช้าค่อยทำ แช่เย็นไว้ก่อน ต้มยำปลาม้าแอดมินเรานะครับ
อ่าเดี๋ยวเพิ่งคน อยู่ด้วยก่อนครับ
ปลาหม้อไว้ก่อน
อืม รับรองอร่อยแน่ครับ
เดี๋ยวเราชิมกัน
<laughs> อ่าเดี๋ยวรอชิมเดี๋ยวรอชิม มาแล้วครับปลาตัวแรกของผม <laughs> กำลังไซมินิ <laughs>
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เอาดึงแล้วครับดึงแล้วครับ ดึงแล้วฮะดึงแล้วทำโค้งเลย
เอาเอาเอาสวิงมาเอ๋
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เข้าไหมนะนาย
โอ้โหที่เรารอมานานฮะ โอ้โหไวมากนะนาย อืม
สวิงสวิง
โอ้โหเสียงลอกแอดแอดเลยฮะ
นี่ขนาดปิดเบรกแล้วเนี่ย
เรือออกแล้วฮะเรือออกแล้ว
ก่อนเล่นไปก่อนนะนาย
อ่า
ไปเลยก็ได้ นี่ปลาอยู่ที่
เข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
ปลาเข้ามาหาทุ่นนี่
ทุกคนทุกคน
แล้วนายขึ้นมาเนี่ยเข้าไหม
ฮะ
จ๋าเข้าไหม
เข้า
แล้วนี่ปลามานี่แล้วนี่
สวิงสวิง
นายเดินเดินเดินเบี่ยงมา เดินเดินเบี่ยงไม่
ปลาไปนู่นแล้วปลาไปนู่นแล้วจากออกมานี่แล้วออกมานี่แล้ว ยี่สกครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
มีอะไรเพื่อน
มันเข้ามานี่แล้วนายต้องเอ้ยยก
ใครตีใครตีเอ๋ใครตี
เว้ยกดกดล็อกแล้วเว้ยแต่ซักไม่แห้งนะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูไซส์กันฮะเดี๋ยวเรามาดูไซส์กัน
ดูไซส์ครับวันนี้
เย้
นี่ครับ หมายหมายน้องไต่เมธครับนี่มาแล้ว
บอกแล้วว่า
โอ้โหไซส์นี้น่าจะประมาณเจ็ดแปดนะครับ
เนี่ย
เจ็ดแปดได้ครับ
อ่าเจ็ดแปดได้อยู่
บอกแล้วว่าให้เปลี่ยนเป็นอะไรนะเบอร์สิบห้าสิบสอง
มามามาเอาขึ้นมาดูไซส์ข้างบน
อะไรนะ ร้อยยี่สิบแอล
ทีทีแรกเขาจะเปลี่ยนเป็นมันหมูเนี่ยเขาจะตีมันหมูแล้วเนี่ย
บี
อ่านายจับ
ใช่อ่ะร้อยยี่สิบปอนด์ปั้นใจอุปกรณ์
โชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อยครับ นี่ โอ้โห
ก็เปิดหน้าลอกไว้หน่อยนึง
เป็นไงครับ
โอ้ยจะเปิดไว้ไหม
เอา
เนี่ย
เปิดตัว
ไปก็ไม่เยอะเลยหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับนายเหนื่อยไหม
จี้จี้จี้ออกไปแล้ว
เนี่ย ถึงถึงบอกว่าให้ให้ให้มาใช้ร้อยยี่สิบอ่ะร้อยยี่สิบปอนด์ทำปลามันกินเนี่ยมันจะเนี่ย
นี่ครับ
มันก็
ไปแล้ว
เต็มปากครับเต็มปาก
อ่าบอกแล้ว ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยสำคัญ
อัน แต่เม็ดอุ้มเลยแต่เม็ดอุ้มเลย
สำคัญที่สุดไอ้เนี่ยเนี่ย
อ่า
ไอ้สายหน้าเนี่ย
นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ สายนี้แปดน่าจะแปดได้นะสายเม็ดนะ
อ่า
ครับ
อ่า อ่ากินข้าวกันครับ ข้าวเย็นเรา
กินข้าวแช่ ดีดีกว่ากินข้าวไม่สดนะ
อืม ดีกว่าดิบ
แฟน ฮะ แฟน ดึงเหรอ ตัดป่ะ
มา ตัวใหญ่ครับตัวนี้
โคตรเท่เลยอ่ะ เฮีย ใหญ่กว่าผมอีกอ่ะ
อ่า
ผมเอาเชือกมาผูกเลย
โอเคโอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ใหญ่กว่าผมอีกดูดิ
อ่ะอ่ะ
สายพีอีเรา
สุดยอด
สายพีอีของผม แต่ไปเอาเนี่ยกัน บอกแล้ว ถ้าสายพีอีเล็กเนี่ยไม่ได้กินแม่งแน่นอน ตัวใหญ่กว่าผมอีก มือเล็กไปเลย
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โห ไซส์นี้สิบสิบบวกแน่นอน ดูมือนานายฮะ กับตัวปลา
มือเล็ก
ต้องขออภัยด้วยมันมืดนะเพราะ
ใช่กินกลางคืนเฉยเลย
เออมันกินกลางคืนเนี่ย
เนี่ยเบ็ด
ดูเต็มปาก
ผมเพิ่งบอกว่าถ้าสายพีอีเล็กเนี่ยไม่ได้กินแน่เลย
สองสาม
นี่ครับ
อ่าน้านายครับช่วยแนะนำเพื่อนๆหน่อยถ้าจะมา ตกปลาที่ เขื่อน อ่าห้วยสมงเนี่ยฮะต้อง ใช้อุปกรณ์แบบไหนบ้างฮะ
ก็อย่างแรกอย่างแรกนะครับ สายเอ็นก็ต้อง สี่สิบห้าสิบปอนด์ขึ้นไป เบ็ดก็เออ สิบสี่สิบห้าเนี่ยสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยสามเนี่ย
กำลังดี
กำลังดีใช่แล้วก็ สายหน้าก็แนะนำให้ตั้งแต่ ร้อย
ร้อยปอนด์อ่า
ร้อยปอนด์ร้อยปอนด์ถึงร้อยยี่สิบเนี่ยประมาณเนี้ยเพราะถ้าต่ำกว่านั้นเวลา
กำลังอืม
มันกินหรืออะไรเงี้ยเราไม่อยากให้มันขาดไงเพราะว่า
อุปสรรคมันเยอะเนาะถ้าถ้าสายสายหน้าที่มัดกับตัวเบ็ดอะถ้ามัน
ใช่ใช่ ครับ อืม
มันเล็กมันก็
ใช่
จะเสียดายไม่ได้ปลาเนี่ยจะจะจะเสียดายเอาเนาะ
ใช่ครับอืม ใช่แล้วเราอย่างเราไม่ได้ไปตกปลาบ่อไง <laughs> นี่ไม่ใช่ปลาบ่อด้วย
อ่าที่ที่พูดที่พูดแบบนี้ก็คืออะไรเพราะนายทำขาดมาเยอะแล้วทำไมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่า
อืม เราเราอาจจะเก่งมาจากที่อื่นครับ
<laughs> แต่มามาที่นี่ไม่ไม่ใช่เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่อาจพอไปตกที่อื่นเออสายลีดสายหน้ามันก็แค่เท่าไหร่ล่ะสิบ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดยี่ห้าปอนด์มันก็เอาขึ้นได้แล้วปลาจะใหญ่อะไรยังไงก็ช่างเออเนี่ย
อ่า ใช่ วันนี้เราสองคนก็เลยเตรียมสายเอ็นในในลอกนะ
เนี่ย
สี่สิบปอนด์ สี่สิบห้าสิบ แล้วก็สายหน้าร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวให้ดูครับ
ที่มัดที่มัดตัวเอ่อตัวเบ็ด
ก็
อ่า
อุปกรณ์ประมาณนี้ให้ดู
เดี๋ยวแกเอาสายหนาไปให้โชว์
ใหม่
สายหนาทบสองเลยด้วยสายหนา
เนี่ยครับ อุปกรณ์ผม
อ่าเบ็ดก็เนี่ยเบอร์สิบสามเราไม่ได้แนะนำยี่ห้อนะคือหมายถึงว่าให้ให้ดูเบอร์
นี่ครับ ใช่ ใช่
สิบสามสิบสามสี่สิบห้าขึ้นไปแล้วก็
อืม อืมสายหน้าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่า
เนี่ยครับ
ให้แนะนำให้ พี อี
พี อี ที่เอามัดมัดเป็นตัวเบ็ดอ่ะ
ใช่ ใช่เวลาปลากินมันจะได้แบบมั่นใจในอุปกรณ์มาก
เราใช้ร้อยยี่สิบปอนด์กันวันนี้ ครับปลาตัวแรกของเรานะครับปลากระมังโอ้ ใช้ฝ่ามือเลยครับนี่
ตีปุ๊บ <laughs> ใคร
โอ้ตีปุ๊บกินคามือนะครับ
ใครจะไปบอกแล้วใครจะไป
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไปดึงลอกให้มันลั่นเล่นๆ
เนี่ยเดี๋ยวเช้านี้เราจะกิน อ่าปลาปิ้งกัน นี่นายกำลังประกอบ ทำที่ปิ้งปลาแล้ว
ที่ว่าที่ว่าไม่ไม่ได้เอา
เอาครับปลากินอีกแล้ว
เข้าโตแล้วมั้ง โอ้เข้าโตแล้ว
เข้าต่อไปแล้ว อย่าเพิ่งอย่า ตื้อไว้ก่อนตื้อไว้ก่อน หลุดไปแล้วครับเพื่อนๆพอดีปลามันมาติด อันนี้ต้นไม้เนี่ยเข้างามต้นไม้ตรงนี้ครับมันหลุดตรงนี้เมื่อกี้เข้าต่อสาวออกได้แล้ว โห ทนายลงไปงมเลยอะเนี่ย
เซ็งเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เข้าทุ่นหรือไงเอ๋ โอ้ สวิงมานะนะ
สวิงอยู่ไหนนะนายเตรียมสวิงด้วย
เฮ้ยเดินไปนู่นเฮ้ยเดินไปนู่น เดินไปนู่นนายเอากล้องหนูมา
อ่าก่อนเราจะกลับนะครับ
เฮ้ยเดินเดินกลับมา
ดึงอีกหนึ่งที
ปลาปลาออกนู่นละ อย่าไปเก็บได้สปูนนะเข้ามาแล้ว อัดเข้ามาอัดเข้ามา ค่อยๆงัดขึ้นเรื่อยๆ
อ่า มาดูเด็กอายุสิบห้าอัดปลากันครับท่านผู้ชม
กินคันเก่าอะน่ะ
อ่ะ
เมื่อเช้าคันนี้แหละ
ค่อยๆอัดเข้ามาเรื่อยๆ
อ่า
เดี๋ยวเดินเดินเดินเบนเบนมานี่หน่อย
ปลาอะไรวะ ออกเลย ไม่เข้าแล้วแบบ
ท่านผู้ชมดูเบ็ดเบอร์สิบสี่ง้าง นะครับ หลุดไปอีกหนึ่งตัว โอเคครับก็ มาปิดทริปก่อนกลับบ้านนะครับผม ที่ อาหมาย <laughs> หมายไตเมฆนะครับห้วยสมงนะครับก็วันนี้ กดสี่กดสี่ครั้งแล้ว
ครับ
ได้สองตัว
กดไม่ได้สักตัวเลย
อ่า ส่วนปลาเล็กก็อีกต่างหากนะครับปลาเล็กก็อีกในกระชัง
ได้แต่ปลายี่สกครับ
ก็เดี๋ยว ท่านเพื่อนอยากมานะครับท่านใดสนใจอยากมา หมายไต่เมฆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ตรงนี้นะครับก็ โทรมาสอบถามไต่ ว่า ช่วงนี้ปลาเข้าไหมอะไรยังไงนะครับแต่วันนี้บังเอิญวันนี้ที่เรามาเนี่ยมันมีลม มันมีลม คลื่นแรงไปนิดนึงครับ แต่ปลาก็ยังกินอยู่ก็โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่วันนี้ ก็ต้องกลับบ้านแล้วครับผม นะนายไม่มีอะไรละ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวพบกัน โอกาสหน้านะครับว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนครับฝากฝากกดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมก็วันนี้ก็ เราทั้งสองคนต้อง ขอตัวกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ
ติดตามครับว่าเราข้างหน้าเราจะไปทำคลิปกันที่ไหนต่อ
<coughs> ไม่บอกครับ <coughs> ให้คอยติดตามรับชมเอา โอเค
สวัสดีครับ
กลับแล้วครับห้วยสมง กลับแล้วยาย ยายมากใช่ไหม เดี๋ยว
รอบหน้านะ
อ่าเดี๋ยวรอบหน้าเอาหมากภูมาฝาก
เขาให้เราอยู่